เหรียญเมตตาครับ ปี 2555 นี่นะครับ 2555 เหรียญเมตตา เหรียญนิยมนะครับ ทันหลวงพ่อ เหรียญนี้ทันหลวงพ่อนะครับ ออกที่วัดบ้านไร่นะครับ สวยมาก เหรียญเมตตา จมูกเดิมๆ นี่นะครับ ดูเนื้อเหรียญนะครับ เหรียญนี้สภาพนอนกล่องเรียบร้อย นอนกล่องเรียบร้อยดีครับ เป็นเหรียญปี 2555 และนิยมด้วยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ มีเลขโค้ด run number 6681 ข้างหลังเป็นยันต์ดวงวันเกิด ยันต์ดวงประจำตัวของหลวงพ่อครับ หลวงพ่อคูณ นี่ครับ พ.ศ. 2555 เหรียญนี้นิยมนะ ลองไปดูตามกลุ่มนะครับ สายหลวงพ่อคูณ ยังมีคนตั้งรับหาอยู่นะครับ สภาพใหม่กิ๊กเลยนะครับ มีกล่องให้นะครับ องค์นี้ผมขอที่ 800 พร้อมส่งนะครับ 800 พร้อมส่งนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณเมตตา นี่ครับ เป็นขอบสองขอบสองยกนะครับ แล้วก็เป็นลายกนกข้างล่าง หลวงพ่อคูณครึ่งองค์ นี่ครับ เหมือนเหรียญมีชีวิตทันทีนะครับ พอเห็นดวงตาของหลวงพ่อ 800 บาทนะครับ เหรียญแรก มีอยู่สองเหรียญนะครับ เหรียญเมตตา เหรียญเมตตามีอยู่สองเหรียญ อีกหนึ่งเหรียญนะครับ อันนี้เป็นรอยที่เกิดจากคราบของโลหะที่นำมาทำนะครับ คราบดำ ไม่ได้เกี่ยวกับพระชำรุดนะครับ เนี่ยครับ สององค์ จมูกโด่งๆ มีกล่องให้ทั้งคู่นะครับ หลวงพ่อคูณรุ่นเมตตา ดำๆ นี่คือไม่ใช่พระชำรุดนะครับ เป็นธรรมชาติของเนื้อพระ ใกล้วันเกิดหลวงพ่อคูณแล้วด้วยนะครับ วันที่ 4 ตุลา ผมเปิดที่ 800 บาทนะครับ พร้อมส่งนะ มีกล่องให้นะครับ กล่องจะเป็นแบบนี้ครับ กล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญนิยมนะครับ ปีไม่ลึกมาก แต่ก็เป็น 13 ปี แต่ก็นิยมนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญไตรมาสครับ เจริญพรไตรมาส หันข้างครึ่งองค์ครับ องค์นี้เพิ่งได้มาเป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เลขโค้ด 93 สองตัว นี่ครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินก็จะเห็นเส้นกระแสวิ่งเยอะ เห็นชัดนะครับ ดูหน้าหลวงปู่นะครับ หลวงปู่คูณ จมูกชัดเจนนะครับ ชัดเจนนี่คือไม่มียุบ ไม่มีนอน ไม่มีบี้นะครับ นี่ครับเนื้อเหรียญ เหรียญเงินก็จะสวยๆประมาณนี้เลยครับ เนื้อเงิน เจริญพรไตรมาส เนื้อเงินนะครับ เหรียญนี้ สวยมากนะครับ นี่ครับข้างบนเหรียญ คมชัดนะครับ ใช้คำว่าคมชัดได้เลย ถ้าชัดกว่านี้ก็ต้อง 5D 6D 7D แล้วครับ 2557 ข้างหลังจะเป็นเหมือน ข้างบนจะเหมือนนั่งพานนะครับ เขียนว่าอุดมโชค อุดมทรัพย์ อุดมลาภ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทดนะครับ จังหวัดนครราชสีมา เหรียญนี้เหรียญเงินนะครับ ผมขอที่ 1,800 ต่อรองราคาได้นะ 1,800 นะครับ ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ เหรียญเงิน มีกล่องให้นะครับ กล่องแบบนี้นะ เป็นเจริญพรไตรมาส ที่วัดบ้านไร่นะครับ เหรียญเงิน ต่อไปก็จะเป็นเซตเจริญพรย้อนยุคครับ เจริญพรบนย้อนยุค ปลุกเสกสามวาระทันหลวงพ่อนะครับ ออกปี 57 เหรียญนี้เจริญพรบนเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เลขโค้ด135 3ตัวครับมีใครชอบไหมครับเลขนี้135นี่ครับ เจริญพรปี57นะครับเนื้ออัปปาก้า ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเจริญพร อัปปาก้าปี57เจริญพรบนนะครับ มีกล่องให้นะครับ พระเดิมๆเลยนะครับ สอบถามราคาได้นะครับพี่ ทุกท่านที่เข้ามาสามารถพูดคุยกันได้เลยนะครับ เนี่ยครับเจริญพรบน ปลุกเสก3วาระนะครับ วัดบ้านไร่วัดแจ้งนอก มีหลวงพ่อทอง ลูกศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณนะครับมาช่วยร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ เหรียญนี้หลวงพ่อคูณยังอยู่นะครับ อัปปาก้าเหรียญนี้เจริญพรนะครับอัปปาก้าเหรียญนี้เจริญพรบนมีกล่องให้นะครับนอนกล่องเลย สามารถขอให้ผมส่องให้ดูได้นะครับ ให้ส่องให้ดูได้นะปลุกเสก3วาระอัปปาก้าผมขอที่700นะครับ เลขโค้ด3ตัว มีกล่องให้นะครับหลวงพ่อคูณ ต่อรองได้นะครับเปิดที่700 บาท อัปปาก้าจะมีอยู่3เหรียญ อัปปาก้าจะมีอยู่3เหรียญนะครับ เหรียญนี้เลข run number 417นะครับ อันนี้ก็เป็นอัปปาก้าอีก1เหรียญนะครับ นี่ครับ417อันนี้ธรรมชาติของเหรียญนะครับเหรียญไม่เคยใช้งานนะครับ ตัวหนังสือครับหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ นี่ครับ รับประกันพระแท้มีกล่องให้ครับ อัปปาก้าผมเปิดอยู่ที่700องค์ละ700ครับ มีกล่องให้เดิมๆเจริญพรบน บล็อกแรกด้วยนะ เป็นบล็อกแรกด้วยนะครับ มีอยู่ 3 องค์นะครับ อัลปาก้าเจริญพรบน 700 นะ องค์ละ 700 ถ้าใครสนใจนะครับ หนึ่งท่านที่อยู่ด้วยกันตอนนี้นะครับ เหรียญนี้จะมีตำหนิหน่อยนึงตรงข้างล่างครับ เป็นกระไหล่ทองเหรียญนี้ ส่องให้ดูครับ เจริญพรปี 57 นะครับ กระไหล่ทองนะ นี่ครับ จะมีตำหนิตรงนี้ก็เยอะอยู่นะครับ แต่ถ้าเลี่ยมก็จะมองไม่เห็น องค์นี้ผมเปิดแบ่งปันแล้วกัน เพราะว่ามันมีตำหนิตรงนี้นะครับ ผมขอ 400 แล้วกันนะครับ เจริญพรบน เนื้อกระไหล่ทอง ดูข้างหลังครับ ข้างหลังไม่มีอะไรนะ มีกล่องให้นะครับ นี่ครับ ตัวหนังสือเป็นแท่ง ตัวเลขยันต์ เส้นก้าน เห็นชัดนะครับ องค์นี้ 400 แล้วกันครับ องค์นี้ผมเปิดที่ 400 ครับ เปิดที่ 400 นะ คูณครับ เหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรบน กระไหล่ทองนะครับ 400 ครับ องค์นี้ มีตำหนิตรงนี้นะ มีแค่ข้างหน้า มีแค่ข้างหน้าตรงนี้ ข้างล่างเนี่ยครับ ต่อไปสภาพต่อไปครับ สภาพ 100 ครับ มีกล่องให้ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ทองแดงผิวไฟนะครับ มีกล่องให้ทุกองค์นะครับ เจริญพรย้อนยุคปี 57 มีกล่องให้ทุกองค์นะครับ แบบนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ นี่ครับ ปี 57 ชัดเจนนะครับ เมตตามหานิยม รับประกันพระแท้ให้ครับ เส้นวิ่ง ส่วนใหญ่จะมีเส้นวิ่งตรงเนี้ยครับ ฝั่งซ้าย ฝั่งขวามือของหลวงพ่อเนี่ยครับ ชัดมาก อันนี้เห็นเป็นเนื้อประหลอดวิ่งเลยนะครับ ลุ้งๆเลยนะครับ เป็นผิวไฟ ทองแดงครับ ทองแดงผิวไฟ ทองแดงผิวไฟผมเปิดที่ 600 ครับ ถ้าอัลปาก้า 700 นะครับ เจริญพรบนเนื้อทองแดงผิวไฟออกเป็นโทนช็อกโกแลตเลยนะครับ แล้วก็มีเจริญพรล่าง เป็นอัลปาก้าอยู่หนึ่งองค์ อันนี้เป็นเจริญพรล่างอัลปาก้า เจริญพรล่างครับ เจริญพรล่างจะนิยมมากกว่า ส่วนใหญ่จะนิยมในช่วงของยุคปี 57 นะครับ ขอที่ 700 แล้วกันครับ เลขโค้ด 34 สองตัว ปักเลข number เลขโค้ดเลข 9 ตรงหน้าอกตรงนี้นะครับ โค้ดวัด องค์นี้ขอ 700 เปิดที่ 700 ครับ สอบถามได้ครับ สอบถามได้ นางพานหรือจะเป็นสร้างบารมีย้อนยุค สร้างบารมีย้อนยุคครับ 19/57 ก็คือออกปี 57 นะครับ ซึ่งเอาต้นแบบมาจากปี 19 ซึ่งเป็นเหรียญยอดนิยมมากที่สุดของหลวงพ่อคูณแล้วนะครับ รุ่นยอดนิยม แต่นี้จะเป็น 19/57 ย้อนยุคก็จะมี 19/48 19/57 นะครับ ออกมาเยอะมากเลย เลขโค้ด 2997 ขอบตัดตะไบสวยงามเรียบร้อย เหรียญดีน่าเก็บนะครับ รุ่นสร้างบารมี 91 นี่เป็นกระไหล่ทอง มีกล่องให้นะครับ มีกล่องให้จากวัดเลย กล่องให้เดิมๆจากวัดเลยนะครับ ก็ มีท่านไหนสนใจไหมครับ สอบถามได้นะครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณหมดเลยนะครับ ส่วนปิดตาปี 36นะครับ แช่น้ำมนต์ แช่น้ำมนต์3 คืนหลวงพ่อคูณปลุกเสกเองนะครับ ปี 36แซยิดรุ่นสุดท้าย ฝังตะกรุดทองคำ กล่องเดิมๆจากวัดครับสักการะสีชมพู ผมเปิดที่ 2,200 ปิดตานะครับ ปิดตาแซ รุ่นแช่น้ำมนต์ ปลุกเสกใน อ่างน้ำมนต์นะครับ เปิดที่ 2,200 ครับ ราคาน่ารัก สอบถามเข้ามาได้ครับทุกท่าน อยู่เป็นเพื่อนกันครับคืนนี้ค่ำคืนนี้ เหรียญหลวงพ่อคูณสอบถามได้ครับพี่ ทักเข้ามาคุยกันได้ครับ สอบถามได้นะครับ มีองค์ไหนสะดุดตาสอบถามได้นะครับ สอบถามได้นะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณครับ เกจิดังเมืองโคราช สอบถามองค์ไหนได้นะครับ หลวงพ่อคูณมีกล่องให้หมดนะครับรับประกันพระแท้นะ รับประกันแท้หมดเลยนะครับ ที่พี่เข้ามาแล้วสามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะ ในช่องทางนี้ครับ ใน LINE แอดมาได้ครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับบอสโคราชสวัสดีทุกคนครับ สำหรับคนที่ยังไม่นอนนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ มีทั้งแบบเลี่ยมและไม่เลี่ยมนะครับมีกล่องให้หมดเลยนะครับ เหรียญเจริญพร สร้างบารมีนั่งพานนะครับ ย้อนยุคปี 57 นะครับ มีกล่องให้หมดเลยนะครับ ราคาแล้วแต่เนื้อนะ มีทองแดงกระไหลทองแล้วก็เนื้ออัลปาก้านะครับ มีท่านไหนสนใจไหม กดแชร์หน่อยนะครับ กดไลค์ให้ด้วย มีใครสนถามอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีแล้ว งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ